ปัญหามีอยู่ว่าผู้ที่เข้ามาบวชจะต้องมีการกลั่นกรองไหม
ต้องนะเพราะทุกวันนี้เนี่ยพอมันเกิดปัญหาอย่างกรณีวัดไร่ขิงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดคนจำนวนมากเลยนะต่อไปนี้ฉันทำบุญให้กับโรงพยาบาลให้กับโรงเรียนไม่ให้กับวัด มันกลายเป็นว่าเสื่อมศรัทธาต่อสถาบันสงฆ์พระก็คือคนคนหนึ่ง เมื่อคนคนคนหนึ่งเสียมันไม่ได้แปลว่าเสื่อมศรัทธากับสถาบันสงฆ์ทั้งสถาบันสงฆ์ แพทย์คนหนึ่งไปเขียนคำวินิจฉัยว่า วิกฤตทั้งที่ไม่วิกฤตเราไม่ได้จะไปเสียบเสื่อมศรัทธากับสถาบันแพทย์ทั้งสถาบันแพทย์ภาษาอะไรกับคนที่บวชที่อยู่ดีๆ walk in เข้าไปในวัด เป็นลูกตาสีตาสาทำมาหากินไม่เป็นหรือทำอะไรขาดคุณสมบัติต่างๆหรือแม้แต่เป็นขโมยกระโจนฉกชิงวิ่งราวเป็นคนติดการพนันงอมแงมเดินเข้าไปบวช ไม่มีการคัดเลือกเลยไม่มีการรู้ข่าวคราวอย่างนี้มันออกมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็มีแต่เสื่อมเสียสถาบันสงฆ์มันควรจะนอกจากคัด คัดคนบวชแล้วเนี่ยอาจารย์บวชไปแล้วยังต้องคัดอีกว่าควรจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า